ยูโปรเฟกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงกระดูกป้องกันและบรรเทาอาการปวดตามข้อด้วย7สารสกัดที่สำคัญ 1. สารสกัดจากกระดูกอ่อนจมูกปลาแซลมอนกระตุ้นกระบวนการสร้างกระดูกอ่อน 2. ผงหอยแมลงผู้นิวซีแลนด์ช่วยให้การเคลื่อนไหวของข้อคล่องตัวขึ้นกระตุ้นการสร้างน้ำไขข้อ 3. ผงกระดูกอ่อนปลาฉลามช่วยเสริมสร้างข้อต่อและกักเก็บน้ำหล่อเลี้ยงในไขข้อ 4. สารสกัดขมิ้นชันบรรเทาอาการข้ออักเสบ 5. คอลลาเจนไทป์2เป็นองค์ประกอบของกระดูกอ่อนมีส่วนช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของระบบข้อต่อ 6. สารสกัดจากสมอพิเภกต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบบำรุงกระดูกป้องกันโรคไขข้ออักเสบ7วิตามิน D3 ช่วยเพิ่มการดูดซึมแคลเซียม ยูโปรเฟกตบำรุงกระดูกและไขขอ้อ